โป๊ะแล้วพ่อหนุ่มกรรชัยหลุดเรื่องสัมพันธ์นายใบเฟิร์นใช้คำนี้เลยแบบเต็มๆเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆโบกผู้เชียร์หนักมากอีกคู่สำหรับคู่ของนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกล่าสุดฝั่งของสาวใบเฟิร์นโผล่ไปร่วมงานกับค่ายดัง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ในซีรีส์เรื่อง Beautiful Newbie หัวใจไม่มีปลอมรีเมคซีรีส์ฮิตจากเกาหลีอย่าง My ไอ ดี เอส Gangnam Beauty คู่กับพระเอกขวัญใจสายวายอย่างวินเมธาวินซึ่งแค่ภาพจากงานเปิดตัวก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนแห่จิ้นซะแล้วจนเป็นประเด็นว่าจะเกิดศึกคู่จิ้นระหว่างนายใบเฟิร์น วี เอส วินใบเฟิร์นขึ้นหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งของหนุ่มๆสุดหล่อในวงการบันเทิงซึ่งในแก๊งมีทั้งนายและวินอยู่รวมในนั้นก็ออกมาพูดเรื่องนี้ในรายการข่าวใส่ไข่ว่าหนุ่มกรรชัยวินก็เป็นลูกชายนายก็เป็นลูกชายคนโตแล้ววินจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ยังไงหลังจากนั้นหนุ่มกรรชัยก็บอกว่ามันหลุดปากด้านรถเมย์บอกว่าแต่คู่นี้แฟนคลับเขาเชียร์กันมานานแล้วนะทำเอาหนุ่มกรรชัยลั่นออกมาว่าก็แล้วจะรออะไรก็เฮสิแต่รอทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่าแต่ผมอยากให้ทั้งคู่เป็นแบบนั้นงานนี้จุดประเด็นใหม่ขึ้นมาทันทีชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เช่นเอ๊ยยังไงนะคะพ่อถ้าจริงนี้รออกหักเอ้ยรอเฮเลยนะคะถ้าจริงคือเกียมกรีดมากเฮ้ยจริงไหมถ้าจริงดีใจมากข่าวใส่ไข่คือข่าวจริงทุกเรื่องเตรียมเฮรอเลยจ้าหมู่เฮาชาวชอบกินเผือกถ้าออกมาจากพ่อหนุ่มกรรชัยคือเรื่องจริงฮ่าฮ่าและอื่นๆ